สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำของเล่นให้กับน้องๆอีกแล้วนะคะ ของเล่นตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Fairy Tale Scratch Card การนิทานเทพนิยายนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมี 2 ลายด้วยกันนั่นเองนะคะ ลายแรกก็จะเป็นลายอาลาดินกับตะเกียงวิเศษ ส่วนลายที่ 2 ก็จะเป็นลายหนูน้อยหมวกแดงค่ะ ทั้ง 2 เล่มนี้เนี่ยประกอบไปด้วยแผ่นฟิล์มทั้งหมด 8 แผ่นนะคะ ก็จะมีเรื่องราว story ในแผ่นฟิล์มแต่ละรูปนะคะ และวันนี้พลอยก็จะมา unbox สินค้าและทดลองเล่นให้น้องๆได้ดูกันค่ะ เมื่อแกะกล่องออกมาเราก็จะพบกับใบนี้นะคะ ซึ่งในใบนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยรูปภาพแบบนี้ทั้ง 8 รูปเลย แล้วก็จะมีวิธีการบอกนะคะ ว่าเราต้องเล่นยังไง ประมาณนี้ และก็จะเจอแผ่นฟิล์มแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งในนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย 8 แผ่นอย่างที่บอกตอนต้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำการแกะ แล้วลองทดลองให้น้องๆดูกันนะคะ นี่ก็จะเป็นแผ่นฟิล์มทั้งหมด 8 ภาพด้วยกันนะคะ แต่ละภาพเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของมัน ส่วนอันนี้ก็คือของที่เขาจะให้มาเพื่อให้เราเนี่ยทำการระบายสี เราจะยกตัวอย่างจากภาพนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่ามันจะมีสีใช่ไหมคะ ตามขอบ เราก็แค่ใช้ไม้แท่งนี้นะคะ ระบายให้มันเข้ามา เดี๋ยวพอจะทำให้ดูนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ตรงนี้คือตรงที่พอระบายนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าแผ่นฟิล์มเนี่ยขูดสีง่ายมากๆ แต่เกิดรอยขีดข่วนได้ยากนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะช่วยฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กในการขูดให้เกิดภาพของน้องๆด้วยนะคะ สีที่เขาใช้มาเนี่ยจะมีความปลอดภัยต่อน้องๆแน่นอนค่ะ เพราะเราผลิตจากวัสดุธรรมชาติค่ะ ส่วนไม้แท่งนี้นะคะ ที่เราใช้สแครชนั่นเอง ก็จะไม่มีเสี้ยนค่ะ รับรองว่าน้องๆได้ใช้แน่นอนต้องปลอดภัยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เหมือนกับการสแครชสีของใบไม้ สีต่างๆ จะออกมาเป็นแบบนี้บนแผ่นฟิล์มนะคะ และเมื่อเราขูดภาพเสร็จแล้วนะคะ เรายังสามารถนำน้องเนี่ยไปฉายด้วยไฟฉาย เพื่อให้เกิดเป็นเงานิทานได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองทำให้ดูกันเลย และนี่นะคะเราก็กำลังจะฉายไฟกับตัวแผ่นฟิล์มนั่นเองค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นภาพที่ฉายจากแผ่นฟิล์มนะคะ รับรองค่ะว่าน้องๆต้องสนุกกับการได้ดูภาพเล่านิทานแน่นอนค่ะ